ฆ่าความโกรธด้วยการรู้เท่าทัน ดอกเตอร์เรดฟอร์ด วิลเลียม แห่งมหาวิทยาลัยดุ๊ก สหรัฐอเมริกา ได้ศึกษาคนที่มีอารมณ์โกรธอย่างต่อเนื่อง และพบผลการศึกษาที่น่าตกใจหลายอย่าง เช่น มีโอกาสเป็นโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ได้มากกว่าคนไม่ค่อยโกรธ อายุสั้นมากกว่าคนที่ไม่ค่อยโกรธ ดอกเตอร์เรดฟอร์ด วิลเลียม ศึกษาโดยแยกนักศึกษาแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คนออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่มักโกรธเสมอ ซึ่งมักจะตายก่อนวัยอันควร สิบหก คน อีกกลุ่มคือกลุ่มไม่ค่อยโกรธ ซึ่งจะตายก่อนวัยอันควรเพียง สาม คน ผลการศึกษาของดอกเตอร์เรดฟอร์ดแสดงว่า ความโกรธทำให้คนตายได้ เราจะโทษใครได้ นอกจากโทษกรรม ว่าตัวเองเป็นคนมักโกรธ มีหลายวิธีที่จะเปลี่ยนกรรมที่เป็นคนมักโกรธ ให้เป็นคนไม่โกรธหรือโกรธน้อยกว่าเดิม วิธีลัดและสั้นที่สุดในการจัดการความโกรธ คือเจริญเมตตา ปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุขตลอดเวลา แต่หากเจริญเมตตาแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ อยากจะแนะนำวิธีท่านพุทธโฆสะ ผู้เขียนคัมภีร์วิสุทธิมรรค ท่านพระพุทธโฆสะสอนให้รู้จักพิจารณาความโกรธ ด้วยการรู้เท่าทันดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่โกรธนั้นเดินสวนทางพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์บรมครูของโลกตรัสโทษความโกรธไว้นานับประการ เช่น ผิวพรรณเศร้าหมอง จิตใจขุ่นมัว ตายแล้วไปเกิดในนรก คนที่ยังปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจตัวเอง เท่ากับไม่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า จะได้รับผลของความโกรธอย่างที่บอกไว้ พิจารณาอย่างนี้แล้ว ความโกรธยังไม่หาย หรือลดลงไป ให้พิจารณาข้อต่อไป สอง หลงกลศัตรู ศัตรูหรือคู่อริไม่ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามมีความสุข สำเร็จและสมหวัง แต่ต้องการให้สุขภาพทรุดโทรม นอนไม่หลับ เสียชื่อเสียง เกียรติยศ และหน้าที่การงาน ตายแล้วก็ต้องการให้ไปสู่นรก คนที่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ จะเป็นอย่างที่ศัตรูต้องการทั้งหมด ฉะนั้น คนโกรธจึงเหมือนกับหลงกลฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่รู้ตัว เราจะเป็นอย่างนั้นหรือ หากพิจารณาแล้ว ความโกรธไม่หายหรือไม่ลดลง ให้พิจารณาข้อต่อไป สาม คิดแง่บวก ในโลกนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนจะเลวไปทั้งหมด และไม่มีมนุษย์คนไหนจะดีไปทั้งหมด บางคนดีหนึ่งเสียสอง บางคนดีสองเสียหนึ่ง เช่น บางคนพูดจาผงผาง ชวนตีชวนต่อย แต่จิตใจเขาตรง คิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น บางคนพูดจาดี พูดจาอ่อนหวาน แต่จิตใจนั้นดำอำมหิต มีความโลภและเห็นแก่ตัวมาก พยายามมองหาแต่ด้านดีของเขา ส่วนความเลวของเขาให้มองข้ามไป ความโกรธก็จะระงับไปได้ แต่หากพยายามมองอย่างไรก็ไม่เห็นจุดดีของเขาเลย เห็นแต่จุดเลวเต็มไปหมด ก็ควรจะคิดสงสารเขาว่า บุคคลผู้นี้ไปอยู่ที่ไหนจะไม่มีใครรักและสนับสนุน ไม่มีทางเจริญก้าวหน้า อยู่ในโลกนี้ก็จะมีความยากลำบาก พิจารณาอย่างนี้ ความโกรธก็ยังไม่ระงับหรือลดน้อย ให้พิจารณาข้อต่อไป สี่ กรรมใครกรรมมัน โกรธคนอื่นไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิม มีแต่จะตกต่ำมากกว่าเดิม บางทีต้องเสียญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เคยรักกันมา เพราะอารมณ์โกรธเพียงชั่ววูบ คนที่ทำให้เราโกรธก็เช่นกัน ชีวิตไม่มีทางดีขึ้นกว่าเดิม หากยังเป็นคนลักษณะอย่างนี้ ไปที่ไหนหรืออยู่ที่ไหน ก็ไม่มีใครชอบ ชีวิตมีแต่ตกต่ำ ฉะนั้น ใครจะโกรธหรือจะชังก็ช่างเขา ไม่ทำให้ชีวิตเราชีวิตเขาดีกว่าเดิม หากเขายังเป็นคนมักโกรธอยู่อย่างนั้น เขาจะต้องได้รับกรรมของเขาเอง พิจารณาอย่างนี้ ความโกรธยังไม่หายหรือลดลงไป ควรพิจารณาข้อต่อไป ห้า เส้นทางมหาบุรุษ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์และมหาบุรุษของโลก ล้วนแต่รู้จักอดทนอดกลั้น ไม่ตกเป็นทาสของความโกรธ พระพุทธเจ้าของเราชาติที่เป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญพุทธภูมิ ได้ยอมสละชีวิตหลายชาติ แต่ไม่ยอมปล่อยจิตใจของพระองค์ให้ตกอยู่ในอำนาจความโกรธ เช่น ชาติที่เกิดเป็นฤาษีเคร่งตบะชื่อขันติวาทะ เจ้านครนครกาสีกลิ้ว สั่งให้ประหารชีวิตด้วยการตัดมือตัดเท้าและอวัยวะต่างๆ แต่ท่านฤาษีก็ไม่คิดโกรธตอบแม้แต่น้อย หรือชาติที่เกิดเป็นพญาช้างฉันทัน ถูกนายพรานใช้หอกแทงเพื่อเอางา แม้พระองค์จะมีกำลังมหาศาล สามารถฆ่านายพรานได้ในชั่วพริบตาเดียว แต่ก็ไม่ตกในอำนาจความโกรธ ยอมสละงาให้เป็นทาน เอาชีวิตเข้าแลก แต่ไม่ยอมตกเป็นทาสของความโกรธ เป็นเส้นทางมหาบุรุษและเส้นทางเป็นพระพุทธเจ้า ตัวเราได้เดินตามทางท่านได้มากน้อยแค่ไหน พิจารณาอย่างนี้ ความโกรธที่มีก็จะระงับหรือลดน้อยลงไป แต่หากยังไม่หาย ควรพิจารณาข้อต่อไป หก ทุกคนคือเพื่อนร่วมทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุด วนเกิดวนตายอยู่ภพแล้วภพเล่า วนเวียนไปมาอยู่อย่างนั้น คนที่ไม่เคยพบกันเลย ไม่เคยเกี่ยวพันกันและกันเลยในวัฏสงสารจึงไม่มี พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนี้ มนุษย์แต่ละคนจึงเคยเกี่ยวพันและเกื้อกูลกันมาทั้งนั้น เช่น เคยเป็นพ่อแม่ บุตรธิดา ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง บริวาร หรือเคยช่วยเหลือกันและกันไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง โกรธเขาก็เหมือนกับโกรธคนที่เราเคยรักกัน หรือเคยช่วยเหลือกัน คิดอย่างนี้แล้วความโกรธจะหายไปหรือลดน้อยลง หากพิจารณาข้อนี้แล้วยังไม่หายโกรธ ก็ควรพิจารณาข้อต่อไปอีก เจ็ด คิดถึงอานุภาพแห่งรัก ความรักที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจใจที่บริสุทธิ์ หวังให้คนอื่นเป็นสุขด้วยใจจริง พระพุทธองค์ตรัสว่ามีพลานุภาพมาก ผู้ฝึกจิตจนเกิดความรู้สึกรักเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ด้วยใจที่บริสุทธิ์แท้ๆ จะได้รับผลดีหลายประการดังนี้ นอนเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดารักษา แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหมด จิตสงบรวมตัวง่าย หน้าตาผ่องใส ตายอย่างรู้เท่าทัน ตายแล้วไปเกิดในพรหมโลก คิดถึงอานุภาพแห่งรักดังกล่าว จะช่วยระงับความโกรธหรือลดความโกรธให้เหลือน้อยลง แต่หากความโกรธยังไม่หาย ควรพิจารณาข้อต่อไป แปด มองคนไม่เป็นคน ไม่มองคนเป็นตัวเป็นตนอย่างที่เคยมอง แต่มองคนอย่างแยกกระจาย กล่าวคือเวลาที่จิตสงบ ให้ใช้กำลังความสงบ แยกอวัยวะคนที่เราโกรธออกเป็นส่วนๆ เป็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หรือธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ ขณะที่แยกคนออกเป็นส่วนๆ ก็ตั้งคำถามในใจตัวเองไปเรื่อยๆ พร้อมกับพิจารณาให้เห็นสิ่งตามเป็นจริง เช่น คุณโกรธใคร โกรธเส้นผมหรือ โกรธขนหรือ หรือว่าโกรธเล็บ สิ่งเหล่านี้เป็นของเน่าของเหม็น จะต้องเปื่อยเน่าไปเป็นที่สุด ถามไปพิจารณาไป สุดท้ายความโกรธจะหาย หรือลดน้อยลงไป แต่หากยังไม่หายก็ควรใช้วิธีสุดท้าย จัดการกับความโกรธเป็นหมัดน็อกความโกรธ ที่พระพุทธองค์ทรงรับรองว่าได้ผลชะงัด เก้า ตีแสกหน้าความโกรธ เมื่อรู้ว่าโกรธใครหรือใครทำให้โกรธก็อย่ารีรอ ให้เรารีบทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำ หรือสิ่งที่สวนกับความรู้สึกคนทั่วไป นั่นคือให้ ให้แก่คนที่เราเกลียด หรือคนที่ทำให้เราโกรธ วิธีนี้ไม่อ้อมค้อม ไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้าสายอธิบายเข้าข้างตัวเอง ต่อยหมัดตรงเข้าไปที่ความโกรธและความเกลียดทันที ด้วยการฝืนความรู้สึกของตัวเอง เดินเข้าไปหาคนที่ทำให้เราโกรธหรือเกลียด แล้วให้ในสิ่งที่เขารัก หรือช่วยให้สิ่งที่เขาต้องการ อาจารย์รูปหนึ่งเล่าประสบการณ์ให้พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโสฟังว่า วิธีนี้ได้ผลชะงัดที่สุด เพราะความโกรธความเกลียด ความอาฆาตพยาบาทต่างๆ ที่เขามีต่อท่าน และท่านมีต่อเขามาอย่างยาวนาน ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ ได้ยุติลงณวินาทีที่ท่าน ได้ให้สิ่งที่เขารัก หรือช่วยเขาให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ ในช่วงแรกๆ ท่านบอกว่ารู้สึกฝืนใจตัวเองมากที่สุด รู้สึกเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี บางครั้งรู้สึกว่าเขาอาจมองเราเป็นคนอ่อนแอ นอกจากนี้กิเลสยังกำชับหัวใจท่านอีกว่า ปล่อยให้มันตายไปเลยไม่ดีกว่าหรือ ไปยุ่งกับมันอีกทำไมไอ้คนพรรค์นี้ แต่ท่านก็ฝืนใจทำ พอลงมือทำเสร็จ ท่านบอกว่าความรู้สึกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เหมือนอยู่คนละโลก จิตใจเบิกบานแจ่มใส องอาจและแกล้วกล้ามากกว่าแต่ก่อน ความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตมาตร้ายต่างๆ หายไปเป็นปลิดทิ้ง สิ่งที่ไม่คาดหวังอีกอย่างหนึ่งที่ได้จากวิธีนี้ คือเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้อย่างปาฏิหาริย์ คนทั่วไปมักคิดว่าคนที่ตัวเองทำให้โกรธจะตอบโต้ด้วยมาตรการที่รุนแรง หรือไม่แยแสสนใจ แต่เมื่อได้รับการแสดงออกตรงกันข้าม ไม่มีการโกรธตอบ มีแต่ความเห็นใจช่วยเหลือและมิตรไมตรี เขาจะรู้สึกช็อก คาดไม่ถึง และสำนึกได้ด้วยตัวเขาเอง บางคนถึงกับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอย่างหน้าเป็นหลัง ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ชนะความโกรธด้วยการให้จึงเป็นจริง พระรูปหนึ่งยังเล่าประสบการณ์คล้ายๆกันของท่าน ให้ฟังอีกว่า ไปภาวนาในถ้ำแห่งหนึ่ง เห็นกุฏิในถ้ำเก่าชำรุดเกือบทั้งหมด บังทิวทัศน์ของถ้ำ ท่านจึงขออนุญาตเจ้าของกุฏิรื้อถอน เพื่อปรับทิวทัศน์ให้สวยงาม เมื่อได้รับอนุญาตท่านจึงรื้อถอน ต่อมาเจ้าของกุฏิขึ้นไปพบก็โกรธพระรูปนั้นทันที หาเรื่องท่านว่ารื้อกุฏิโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งๆที่ท่านเองอนุญาตไปก่อนแล้ว พระที่รื้อกุฏิได้ยินดังนั้นรู้สึกไม่พอใจเช่นกัน ท่านคิดว่าพระผู้มีศีลไม่น่ากลับคำพูด อนุญาตแล้วทำไมถึงมาว่าทีหลัง จากนั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพระเจ้าของกุฏิก็เสื่อมทรามลง ไม่แสดงความรักและเคารพกันเหมือนแต่ก่อน ต่อมาท่านก็นึกถึงคำสอนพระพุทธองค์ แล้วพิจารณาในใจว่า แม้พระเจ้าของกุฏิจะกลับคำพูด แต่ความไม่พอใจของตัวท่านเองก็ไม่เหมาะกับการเป็นสมณะที่ดี หากยังเก็บความรู้สึกไม่พอใจเอาไว้ เท่ากับดองกิเลสไว้ในจิตใจ เหมือนการเก็บงูพิษเอาไว้ วันไหนที่กิเลสเต็มหัวใจจนล้น วันนั้นมันก็จะปะทุขึ้นมาจนเอาไม่อยู่ เสียความเป็นพระไปนักต่อนักแล้ว เมื่อพิจารณาได้อย่างนี้ ท่านก็วางแผนจัดการความรู้สึกไม่พอใจของท่าน ขั้นเด็ดขาดทันที กล่าวคือ เมื่อท่านได้พบพระเจ้าของกุฏิอีกครั้ง ท่านก็นำอาหารที่บิณฑบาตได้ทุกมื้อ น้อมถวายพระเจ้าของกุฏิ อาหารดีๆให้ท่านเลือกก่อน ส่วนอาหารที่เหลือท่านค่อยเอาไปฉันเอง ท่านทำอย่างนั้นอยู่หลายวัน กระทั่งวันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น พระเจ้าของกุฏินำดอกไม้ธูปเทียนมาก้มกราบขอขมา ขอให้กรรมที่เคยล่วงเกินเป็นอโหสิ ตั้งแต่บัดนั้น พระเจ้าของกุฏิและท่านก็กลับมารักและเคารพกันเหมือนเดิม ตีแสกหน้าความโกรธ ความเกลียดด้วยการให้ แก่คนที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจหรือโกรธ เป็นอุบายเด็ดมากที่สุดในการน็อกความโกรธความเกลียดให้ล่วงไปกองคาเวที และยังแก้กรรมชั่วต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย ฆ่าความโกรธด้วยการรู้เท่าทัน อย่างที่พระพุทธโฆสะแนะ เป็นวิธีกำจัดความโกรธได้ผลที่ดีนัก ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ